ผู้แข่งขันพร้อมไหมครับ แข่งนะคะเราจะแข่ง รอบเดียวชนะทันที นะครับด้านในจะต้องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับซึ่งผู้แข่งขันจะต้องนับด้วยนะข้ามไปกี่คนนับช่วยกันดังๆนะ ห้ามโกงนะ
ห้ามโกงเด็ดขาด
ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ด้านในปรบมือเป็นกำลังใจเพื่อนๆหน่อยแล้วพี่ๆด้วยค่ะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว รอบนี้ถ้าพร้อมแล้วนะครับ หลังสัญญาณนกหวีดเริ่มได้เลย2 นาทีพร้อมแล้ว5 4เขาบอกว่านะครับการแข่งขันเนี่ยจะต้องใช้สมาธิสูงมากแต่เขาจะต้องตั้งสมาธิโอ้โหอันนี้เก่งรอแล้ว พร้อมแล้วนะครับ เริ่มค่ะเริ่มแล้วเริ่มแล้วเร็วเร็ว หนึ่งคนหนึ่งคนแล้วตอนนี้หนึ่งคนแล้ว เอาลงมือเร็วลงมือเป็นกำลังใจเร็ว ได้ไหมได้ไหมได้ไหมเร็ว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  กี่คนแล้วกี่คนแล้วนับไหม ผ่านไปแล้ว30 วินาที โอ้โหพี่แอมผ่านได้อย่างฉลุยเลยนะครับตอนนี้ มาดูทางด้านทีมพี่รุจนะครับ ยังไปได้ด้วยดีค่ะดูพี่รุจจะผ่านไปได้ไหมและพี่ผ่านไปได้ค่ะ นับเป็นคนนะครับ ผ่านไปแล้ว40 วินาทีค่ะ ทำไมผมอยู่ข้างนอก โอเค ผ่านไปแล้ว1 นาทีค่ะ เร็วกว่านี้ค่ะกี่คนแล้วกี่คนแล้วกี่คนแล้วตอนนี้ เร็วกว่านี้ค่ะเร็วกว่านี้ค่ะ เร็วกว่านี้ค่ะเร็วกว่านี้ค่ะ เหลือเวลาอีก30 วินาทีค่ะ เร็ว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  ฝั่งนี้กี่คนแล้วฝั่งนี้กี่คนแล้ว5 คนเหรอ5 รอบ5 30 7 5 35 35 39เหลือเวลาอีก20 วินาทีสุดท้ายค่ะ เร็ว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  เร็วกว่าพี่รุ่นเร็วพี่รุ่นเร็วพี่รุ่นผ่านมาได้แล้วด้านนี้เร็วมากเร็วเหมือนสายฟ้าเลยพี่แอมผ่านไปได้ด้วยดีแล้วตอนนี้มาเร็ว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 7 9 8 7 6 5 4 3 2 1 หมดเวลาค่ะเรามายืนเรียงแถวหน้ากระดานนิดนึงมาสอบถามกันก่อน เป็นยังไงบ้างแต่ละทีมเป็นยังไงบ้างเอาหัวหน้าทีมนะครับพี่ๆของเรานะฟังทีมคุณพี่ก่อนค่ะพี่รุจก่อนค่ะ
ประเด็นคือใครนับเหรอ
กำลังงงอยู่ว่ากี่รอบแล้ว
ดูครับ ตอนนี้ใครนับ เท่าไหร่7 กับ 6 คน
ตะกี้เรารอบที่30 ล้านแล้วครับพี่
30 ล้านเลยเหรอครับ
เวอร์ป่ะพี่เวอร์ป่ะ
เรารอบทีละ2คนพับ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 รวดเร็ว
อ๋อ ด้วยความรวดเร็วนะฝั่งหนูรู้สึกยังไงบ้างครับเมื่อสักครู่เล่นไปแล้ว
นี่เรามีคนนับอยู่
เท่าไหร่
49 คน
49 คน ความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้างเราคิดว่าเราจะชนะเขาไหมฝั่งทีมนี้
จะชนะไหม
ฝั่งนี้พี่แอมนะครับเป็นยังไงบ้างเป็นหัวหน้าทีมของเราตอนนี้
ครับผม เล่นกี่รอบอ่ะ
เป็นกี่รอบฝั่งนี้นะมา7 รอบกับ6 คน7 7 49 กี่คน1
ห้า ห้า
2 3 4 5 6 7 55 คน
55 คน เออ
และแน่นอนนะครับรอบเมื่อสักครู่นี้เป็นรอบสอง
ชนะ พี่ครับเด็กอาจจะไหวครับแต่เราสองคนอาจจะไม่ไหวเอา
ค่ะ เราเล่น นะครับก็ถือว่านะครับได้ผู้ที่ชนะแล้วและทีมผู้ที่ชนะได้แก่ทีมไหนครับทีมไหนครับ ทีมไหนครับ มตินะครับเป็นเอกเธอค่ะทีมพี่
เอกฉันท์
อ๋อเอกฉันท์ขอบคุณค่ะทีมพี่แอมค่ะ
ได้ข่าว
ยังไงครับยังไงครับ
ว่าเราเล่นไม่ทำอะไรเลย
ไม่ได้ทำอะไรเดี๋ยวพี่แอมนะคะมอบของรางวัลนะครับเป็นตุ๊กตาให้กับ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
น้องๆในทีมของพี่ๆนะคะฝั่งนู้นอย่าเสียใจเราได้เหมือนกัน นะคะรออีกสักครู่หนึ่งนะตอนนี้มาก่อน
เฮ้ยนายตัวใหญ่ไปป่ะ อ๋อชนะใช่ไหม
ชนะเลย
ชนะ
มาเลยค่ะให้เขาโอ้โห บอกแล้วให้ลุกขึ้นมาเล่นไม่ลุกขึ้นเล่นชนะตัวใหญ่มาก นะครับตอนนี้รอสักครู่หนึ่งรอสักครู่หนึ่ง นะครับทีมที่ชนะเนี่ยยืนรอสักครู่หนึ่งจะถ่ายรูปร่วมกันนะครับแล้วเสร็จแล้ว ลืมแจกแปรงสีฟันนะครับออร่าบีครับทีมของเราด้วยเช่นเดียวกัน ทีมที่
เราทีมแพ้ได้ตัวเล็ก
ทีมแพ้นะครับได้ตัวเล็กเลือกคนละหนึ่งตัวค่ะเชิญเลย หนึ่งตัวเราเหมือนกับเขาไหมเนี่ย
เอาแปรงฟันมายัง
ค่ะ โอเคนะครับได้ครบแล้วนะครับ ครบยังครบยัง ได้ครบแล้วนะครับยืนเรียงแถวหน้ากระดานนิดนึงค่ะเดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันนะเราเห็นกันชัดๆเห็นกันจะๆเลยนะว่าใครเป็นคนแพ้ใครเป็นผู้ที่ชนะนะครับตอนนี้
โอ้ตัวใหญ่จังเลยอะ
ไม่ต้องเน้นมากนะ
ครับ ดูจากของรางวัลจากน้องๆนะถ้าพร้อมแล้วกล้องไหนครับกล้องไหนดี
เฮ้ยนี่ตัวใหญ่ไปป่ะเนี่ยนาย เนี่ยตัวใหญ่มากเลย
โอ้ยนั่นแหละคนชนะเขาสามารถมีสิทธิ์ที่จะเลือกได้ค่ะคุณพี่นะครับตอนนี้
ทำอะไรมาอันนี้นี่ทำอะไรครับ
น้องบอกว่าอยากได้คิงคอง
ฮะ
โอเคนะครับตอนนี้
คิงคองให้น้องแอมไปเลยครับ
เปลี่ยนแล้วเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนให้เดี๋ยวเปลี่ยนให้
นี่
ตอนนี้เรามายืนเรียงแถวหน้ากระดานนิดนึงลูกยืนเรียงแถวหน้ากระดานนะครับขยับถอยหลังลงไปด้วยนะเชิญทุกท่านเลยนะครับขยับถอยหลังลงไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวหน้าป้ายแล้วกับด้านหลังนะเดี๋ยวเราถ่ายรูปร่วมกันนะครับกับผู้ใหญ่ใจดีของเราหลายหลายท่านเลยนะครับในวันนี้ที่มามอบความ